สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ที่รายการ Hikaru Thailand Gaming นะครับ อ่า ผมบอกว่าผมจะไปผ่าตัดใช่ไหมครับ พอดีว่าเขาไปประชุมครับ ก็เลยได้โอกาสสัปดาห์หน้าผมไปแน่นอนครับ เอ่อ กลับมาที่ Minecraft นะครับ เอ่อ เป็นบ้านโนมิตะเลยครับ อันนี้ ซึ่งไปเจอของคลิปคลิป หนึ่งนะครับ ของไทยแล้วเนี่ยนะครับ ขอขอบคุณคลิปคลิปนั้นมากเลยครับ เอ่อ ผมก็จะย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่ซะเลยครับ เยี่ยม นี่ทำฟาร์มใหม่ นะครับ และอีกฟาร์มที่สองชั้นนี้ก็คือฟาร์มกระต่ายนะครับ เอ่อ ว่าทำไมผมต้องทำสองสองชั้น เดี๋ยวมันกระโดดหนีครับ มันโดดสูงครับ ไม่ใช่หรอกครับ โอเค นี่ก็ทำแยกไว้เลยครับ แครอทก็อยู่ส่วนแครอท เอ่อ มันก็อยู่ส่วนมัน โอเค อ่ะ ปลูกเลย ไม่ใช่ปลูก เก็บผลผลิตเลย เพราะผมต้องสร้าง เอ็น พี ซี ไว้แถวนี้แล้วมั้ง ทำประตูหลอกไว้อย่างแท็กเกอร์ที่เขาเคยทอม <laughs> ไม่มีอะไรครับ แค่ทดสอบเสียงแค่นั้นครับ มันจะมีคลื่น แค่นั้นครับ โปรแกรม Bandicam ผมอะ ผมชอบโปรแกรม Bandicam ที่สุด โอ้โห ได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ โอเค อ่า และดาบที่พังๆนี้เป็นดาบ sharpness นะครับ อ่า pickaxe ก็อยู่ดี แต่นี่ครับ shovel ผมครับ silk touch เลยครับ แต่ efficiency จริงๆได้แค่ unbreaking ใส่กับ silk touch แค่นั้นเองครับ efficiency ก็คือว่าผมเอาไปอันที่มันได้ efficiency หนึ่งมาใส่แค่นี้ มันจะได้เร็วๆไงครับ อ่า ไว้ขุดบล็อกยากกันเลยทีเดียว หรือว่าบล็อก แล้วก็อีกบล็อกนึงก็คือเป็นบล็อกไอ้นั่น เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นบล็อกที่มันอยู่เกาะวัวเห็ดน่ะ ชาตินี้พวกผมหาไม่เจอเลยครับ ไอ้เรื่องก่อนที่จะหาเกาะวัวเห็ดผมขอหา jungle ให้เจอก่อนดีกว่า เออ ตอนนี้ที่ขาดอยู่อย่างเดียวที่เป็นที่เรียกว่าหลักๆนะ ก็คือ jungle นี่ครับ อ่า หนูขอปลูกก่อนละกัน โอเคครับ ปลูกเรียบร้อยสักทีครับ โอ้โห หัวไก่เมื่อกี้นี่ผมใช้ไข่ปลาเอานะครับ โอเค และที่เสาตรงนู้นไว้ผมก็จะทำ อ่า เอา อ่ะกินก็ได้อ่ะ กินเลยกินเลย ขยายพันธุ์หมูก่อน โอ้ แค่นี้ก่อน เพราะหมูหมูค่อยดูเลยดูแต่วัว วัวนี่ไวมากเลย โอเค โอเค โอ้เวลสามสิบอีกแล้ว เวอร์ชันใหม่ผมชอบอะ และ trapdoor นี่คืออะไร จริงๆเขาไม่ทำหรอกครับ แต่ผมจะทำอยากจะทำเป็นห้องเก็บของแค่นั้นเองครับ ผมผมอยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่ครับอ่าเพราะมันเพราะมันใกล้ไป ใกล้ทางไปประตู ดี เอ็น ดี นะครับ ไปนอนก่อน โอเค โอเคครับ อ่า และนี่ก็คืออะไรรู้ไหมครับ เป็นห้อง enchant นะครับ ซึ่ง เอ๊ะ โอเค ผมไม่มีอะไร enchant เดี๋ยวทำรอไว้ก่อนเผื่อจะได้ enchant ของดีๆ แต่ว่าธนูผมอะผมอยากจะอย่างน้อยก็มี unbreaking นะ ผมอยากจะได้ไอ้นั่นมากกว่าที่เขาเรียกว่าอะไรนะ Infinity ครับ ผมจะได้เอาธนูไว้แค่ดอกเดียวครับ คือ Infinity เลยไม่จำกัดเลย อยากได้ Infinity มากเลย แต่ไอ้ Shovel Silk Touch นี่ครับ ครั้งหนึ่งผมติดเลยอะ ปกติจะไอตอนแรกที่เคยเป็นเคยเป็น pickaxe ผมอะ ไอ้โชไม่ใช่อะไรวะเป็น axe นะครับ เป็นขวานนะครับ ขวานจริงๆไม่มี Silk Touch หรอกครับแต่ผมเอามาใส่แค่นั้นเองครับ อ่า เดี๋ยวค่อยสร้างนอกรอบแล้วกันนะครับ เสาเนี้ย เดี๋ยวพาไปดูข้างในบ้านดีกว่าครับ ให้เห็นชัดเจนนะครับ ด้านบนเห็นไปแล้ว ผมเอากล่องมาวางไว้ตรงนี้เลย ที่มันลอยอย่างนี้เพราะเอา snap มาครับ พอดีว่าเขาสอนสร้างด้วย snap ครับ พื้นนี้ก็คือเป็น snap แบบที่เป็นบล็อกสีม่วงๆครับ เป็นบล็อกจากได้จากไอ้นั่นของ ดี เอ็น นะครับ ผมก็ลืมเอามาดูนะครับว่ามันคืออะไร คือเอาไปเผาแล้วเอามา craft เป็นบล็อกก็ได้นะครับ emerald นี่ผมมีเยอะมากเลยเออ โอเค ต้นไม้ที่ผมทำลองไว้ก็คือต้นไอ้ไอ้ต้นที่มันป่าทึบนี่เองนะครับ อ่า เอามันฝรั่งไว้มือขวาซะเลย อุ้ย ซอมบี้ตายใช่ไหมเนี่ย เนื้อเน่าลอยอยู่อะ ตาย ผมไม่รู้เป็นไรนี่ นี่ครับ แต่ละทุกที่ผมทำป้ายไว้ทุกอย่างเลยครับ กลับมันออกครับ เอา เอา ได้ยัง เฮ้ย ถือผิด ปะโทไปถือเนื้อเน่านั่นแหละ อ่า กิน ก็ได้สีเดิมอย่าบอกนะ จะมีแค่สองสีอะ ฮึบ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 เร็วเร็วเร็วอืมแน่ มานี่ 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 มันหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้ว มานี่ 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 กลับมา กลับมา โอเค เดี๋ยวขอต้อนกระต่ายให้เข้า คอกก่อนนะครับ โอเค คิดจะหนีก็หนีแล้วนะกระต่ายอ่ะ เออ และไก่มันก็ไม่โตสักที เพิ่งปาไปเมื่อกี้ครับ ผมเอาไข่ที่มีเป็น มหึมาร มาจากที่ บ้านเก่าไงครับ ตั้งแต่ part แรกอะไรเงี้ย ไม่แรกครับ ตอนแรกๆอะไรเงี้ย อ่า นี่ก็จะเป็นห้องเก็บของครับ โอเค มี bone meal ไหม ไม่มี ผมได้เอาไปลองปลูกว่ามันต้นขนาดไหน แล้วน้องผมบอกว่าบ้านโนบิตะไม่มีต้นไม้ไม่ใช่เหรอ ก็ทำตามคลิปเขาไปเถอะครับ เพื่อความสวยงามเฉยๆ แหม น้องก็ซีเรียสจังเลย โอ้โห โอเค โอเค ปั๊มหมูเพิ่มเรื่อยๆ หมูแล้วก็วัว แล้วก็แกะ เพราะว่าวัวกับแกะนี่เริ่ม ไอตัวนี้มันไอตัวนี้มันเกิดตามธรรมชาติใช่ไหมเนี่ย ฮะ ดังนั้นขอขนซะเลยป้าบ ขนคูณสองเลยทีเดียว ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าฟาร์มวัวไม่มีไก่เกิดนะ แล้วก็ฟาร์มแกะหมูเกิดนะ ไม่เอานะ ฟาร์มไหนคะฟาร์มใครฟาร์มมันนะ ผมทำป้ายแล้วมันคงจะไม่แน่ใจมั้งว่ามันจะ ใหม่หรือเก่า เก่าหรือใหม่ ถ้างั้นเดี๋ยวขอไปเก็บของก่อนนะครับ โอเคไม่ยังไม่ได้ตกแต่งห้องครัวเพิ่มเลยกะจะทำเอาบันไดมาวางเป็นแบบว่า โต๊ะนั่งอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับ มีอยู่พอดีเลย ผมว่าวางไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นสแนปอันเนี้ย โอ้โห ไม่ต้องวางก็ได้ เอ้ย เอาไว้ลืมปิด โอเคว่าผมไปสร้างเสานี้เสร็จก่อนดีกว่านะ โอ้รำคาญไอ้แกะตัวนี้วะ อืม โอเค แต่เนื้อแกะ texture pack นี้ผมดูไปดูมาเคี้ยวมูลสัตว์นะเนี่ย <laughs> จริงๆครับอันนี้จริงๆนะ เหมือนมากเลยอะแต่จริงๆไม่ใช่หรอกครับ เป็นเนื้อแกะแบบปิ้งแล้ว เอาไปเก็บไว้ดีกว่า เดี๋ยวเสียของ ว่าเอาดินไว้ต่อตัวดีกว่านะ โอเค แค่หกสิบสี่ก็พอแล้ว เอ็น หกสิบสี่กันเลยทีเดียว แหม นี่มัน Nintendo พอดีว่าตอนที่ลูกค้าซื้อของชอบเล่นมุกนี้อยู่ด้วยเลย อันที่ทอนห้าสิบสอง อาร์ ทอนแอคชั่นห้าสิบสองครับ อยากจะเล่นมั่ง เพราะว่ามันต้องมีคนสักคนหนึ่งที่ซีเรียสไม่ให้เล่นด้วยอะ ไม่ใช่ลูกค้านะครับ คนที่บ้านผมนี่แหละครับ ไม่ใช่แม่ผมด้วย ไม่ใช่น้องผมด้วย คือปู่ย่าครับ โอเค เสาโทรศัพท์กันเลยทีเดียว โอ้กาโดดยิงผมอะ โอเคครับ ดูไกลๆแบบนี้ก็เหมือนว่าจะโอเคแล้วนะ อ่า ตอนนี้ที่ผมต่อดินขึ้นไปเพื่อทำความ ต่อให้มันเสร็จครับ โอเคครับ ให้เสร็จเลยดีกว่านะครับ ก็ได้แหละครับ ประมาณเท่านี้ โอ้โห ใช้เวลาสร้างนานมากเลย เพราะว่าผมต้องเอาบล็อกนี้มาต่อ เยอะด้วยซ้ำอะ แต่ตรงนี้ผมไม่ค่อยพอใจอะ อ่า ผมเล่น โอ้ย ผมเล่นแนวเหมือนเอา ถ้าเกิดตอนที่ต่อบล็อกดินสูงขึ้นไปที่ผม สร้างอะ ในแนวในแนวก็เอานั่งร้านมาวางเลยอะ นั่งร้านก็คือเป็นที่เขายืนกันเวลา สร้างบ้านไงครับ เออ ผมก็เอ๊ะทำไมเขาเรียกว่านั่งร้านกัน พอดีว่าไปเจอญาติคนหนึ่งที่เป็น ช่างก่อสร้าง ที่มีวันหยุดอะไร เขาไม่ เขาไม่เออจะหยุดอะไรสักครั้งเลย อ่า เพราะว่า อย่างที่บอกว่า บอกไปอย่างนะมีรูปกัน ตอนที่ผมทำตัวไม่ดีแค่นิดเดียวเอะอะอะไรก็ก่อสร้าง เอะอะอะไรก็ก่อสร้างแม่ผมอะ <laughs> ไปทำงานก่อสร้างไป เอะอะก็คำนี้อยู่นั่นแหละ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ผมก็ได้ไปมีตอนปิดเทอมครั้งหนึ่งไปก่อสร้างเฉยเลย หรือมีละครเรื่องนึงเป็นละครหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อยู่ๆเด็กคนหนึ่งที่เป็นลูกคนงานไม่ให้มันเล่นนะ เอาวางผิดอีก สั่งไว้ไม่ให้เล่นน้ำเฉยเลยอะไม่ให้เข้าสระน้ำเฉยเลยอะโอ้โหซึ่งเป็นอะไรที่โหดร้ายมาก มันมีดีมันมันไม่ดีอะไรตรงไหนนะ คิด รู้รู้แล้วคิดว่าเป็นประมาณว่า ไอเด็กคนนี้มันจนหรือเปล่าประมาณนี้ ถึงไม่ให้อะ ต่อให้เล่นแนวแบบว่ามีตังค์แล้วก็ไม่ให้อยู่ดี โอเคก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ มองไกลๆสิ เออสวยมากและไอ้ตรงนี้ไม่ใช่สร้างสองเสาติดกันเหมือนที่ ผมไปเจอทางไปผิดโลกนะครับอย่างรูปนี้นะครับ อ่า ไม่รู้เป็นอะไรทำไมต้องสร้างสองเสาติดกันเลยอะ ทีแรกก็เห็นมีเสาแรกแล้ว ให้มันห่างๆกันนิดหน่อยไม่ได้เหรอ เดี๋ยวแต่ว่าผมเพ้อไว้ผมจะสร้างไอ้เสาเดิมไว้ประมาณบน ที่ป่าทึบนี่ต้องถางต้นไม้ออกเลยสิ โอ้โหรู้สึกว่างบไม้ทึบนี่ต้องเยอะเป็นพิเศษอะผมว่าหา ที่ดีๆดีกว่านะ ผมขอเล็งไว้ก่อน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงการคิดสร้างของใหม่ ตรงนี้ก็พื้นโล่งอยู่นะเดี๋ยวไปสร้างเสาเดิมไว้ดีกว่าเสาเดิมที่เคยอยู่ที่พื้นแรกอะ อ่า มามานี่มา ม้าผมตั้งชื่อไว้ว่าทรานนะครับ <laughs> ชื่อเท่มาก เหมือนทรานที่เป็นแบบ มอไซค์เท่ๆอะไรเงี้ย แต่ผมสังเกตตอนที่ผมสร้างอยู่เห็นแกะมันเข้าไปในบ้านผมนะ นี่ไงนี่ไงไม่กินหญ้าไม่ต้องอยู่ไม่ต้องอยู่ต้องอยู่แล้วอืม โอเค ผม ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันสว่างพอหรือยัง ผมกลัวตัวอะไรมันเกิดมากเลยปัญหาเนี่ย ปัญหาคือ creeper นี่แหละพอไอ้บ้านหลังแรกตอนที่ผมแค่เล่นๆนะอยู่ creeper มาเฉยเลย อืม ขอเพิ่มหมูก่อน จะมืดอีกแล้ว โอเค อยู่ดีเพชรที่ผมมีจะหมดแล้วผมกะจะทำรองเท้าอะลืมไปว่าชุดเพชรมีอยู่โอ้ยเสียของไหม ถ้าทำแล้วแค่เสียแค่สี่เองนะครับโอ้โหเสียดายมากเลย แล้วก็ไม่ได้เอามาอีกไม่รู้ว่า อยู่ที่นี่แล้วมันจะได้อะไร เอ็ก พี เอ็ก พี โอเค ขอไปเพิ่มกระต่ายก่อน เอ๊ะ เกิดตามธรรมชาติใช่ไหมเนี่ยไอ้พวกนี้ โอเค แล้วหนี เอ๊ะ โอเค วัวขอโทษนะ โอเค โอ้ยตรงนี้มืดอยู่เลยขอแปะไฟเพิ่มก่อนโอ้ยไม่ใช่ทาง โอเคโอเค ลุ กิงโดกิ บอกไอ้การตั้งชื่อผมไม่ได้มาจากเต้เซนไฟเออร์นะครับ จริงๆไม่รู้เลยเนี่ย แต่ตอนที่ผมดูลุงพีที่เป็นขวดแก้วว่า ไก่ของลุงพีมีชื่อว่าแจ้ได้ไง มาถึงมีแจ้คือว่าบน ตัวไก่ได้ไง แท้ๆเอา name tag ไปเปลี่ยนชื่อไงครับ เพิ่งมารู้จากเต้เซนไฟเออร์เนี่ย โอ้ โห จะเอาอะไรต่อดีเนี่ย โอ้โหมีเท่านี้แล้ว และที่ผมต้องเก็บลาพีสไว้ในนี้ก็เพราะว่ามันใช้ลาพีสผสมรู้อยู่ไง โอ้โหดาบ ไม่สวยเลยอะ เพราะว่าเอ้ยแล้วแกะตัวนั้นแกะอะไรเนี่ย แล้วขนแดงได้ไงเนี่ยอ๋อรู้สึกว่าไอ้ตัวที่มันหนีแน่นอนเลย รู้สึกว่าเสายอดบนสุดต้องทำเป็นไอ้นั่นซะละมั้ง ไม้ทึบ จัดไม้ทึบดีกว่า เรียกว่าไม้ไม้ดำปีเลยแหละ โอเค ดำปีแหละ ถ้าดำปีก็คงดำไม่เท่าเธอสิ <laughs> นี่มันปนนัยยะ อยู่ๆก็มีปัญหากันเฉยเลยอะ ไอ้หนังปนนัยยะเคยดูเคยดูแต่ปสามนะครับผมอะ ตอนแรกๆมันฮาดีแหละแต่ตอนหลังๆแม่งเศร้า เศร้าถือว่าได้ซุปเปอร์เศร้าเลยว่าได้ แต่ก็ยังงงอยู่ว่ามาอีกได้ไง รู้ไม่ได้ตายจริงหรอก มาถึงตอนที่ไปต่างประเทศอะมาเฉยเลย โกติไอ้กบอะ ทำให้คน ที่ดูหนังเรื่องนี้งงไปตามกันพอๆกับฮานของ Fast and Furious อะ แต่ความจริงถูกเปิดเผยไปแล้ว ก็คือใน Fast เจ็ดนี่แหละ เหมือนได้ยินเสียงแมงมุม ลมไม้กันเลยตอนนี้ ผมว่าอาหารของผมที่กินกินแต่ผักต้มครับไอ้ผักนึ่งผักนึ่งอ่า แล้วก็ปลาโดรี่ครับ แม่ผมบอกว่าแม่ผมคิดว่าจะจืดชืด แม่ลองกินปุ๊บก็อร่อย ผมว่าอร่อยเหมือนกันแม่จนแม่ผมติดใจเลยเนี่ย เป็นอาหารของแม่ไปเลยเนี่ยอ่า รูปเป็นเด็ดให้เป็น ขอเช็คตรงนี้ก่อน ให้สว่างทั่วถึงกัน เพื่อความสว่างทั่วถึงกันห้องเก็บของได้ปลอดภัยปลอดภัยจาก เจ้าคิปเปอร์ ไม่นี่ งบสแนป งบสแนป สแนปสแนปสแนปไม่ถูกสักที เยอะเป็นพิเศษ จะสร้างไล่ยาวๆไปเลย อันนี้ก็คือ หินหิน โอเคและ และที่ว่างสองอันนี้ก็จะเป็น furnace นะครับเออผมต้องไปเอาหินที่บ้านเก่ามาก่อนครับพอดีว่ามีกล่องหนึ่งใส่หินไว้เยอะมากเลยครับ อ่า นี่แหละครับแกะผมมีแต่สีขาวสีแดง ผมรู้สึกว่าสีแดงมันเยอะไปนะ ผมต้องเอา bone meal มาย้อมให้เป็นสีขาวเหมือนเดิมดีกว่า จะได้สัดส่วนเท่าๆกัน มี seed หรือเปล่า เออผมผู้ชมผมพูดจริงๆนะเนี่ยไอ้ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า อะไรอย่างเงี้ย ไม่เห็นได้ยินเสียงหลอนเลยอะไอ้เสียงหลอนที่คนเที่ยวเป็นฮีโร่บายมาไม่เห็นได้ยินเลยอะ แล้วก็ไม่ได้ปิดเสียงไว้ด้วย ต่อให้ยังไม่ได้ปิดเสียงสภาพอากาศซ้ำนะไม่เห็นมีเลย โอเค ทำฟาร์มไก่อัตโนมัติดีกว่า ไก่ดิบนะไว้แลกกับ เอ็น พี ซี ไง แต่ว่าเจอของเป้เซนไฟเออร์ก็เป็นไก่สุกซะงั้นนะ โอเคขอถ่ายเพิ่มก่อน ปึ๊บปึ๊บเอ้ยหนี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 โอเค โอ้อยู่ดีเป็นสุขนะ โอเค โอ้กลับไปบ้านเก่าก่อนดีกว่านะ อ่าด้วยม้าตัวนี้นี่แหละ กลับไปเอาหิน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว กล่องที่ทำใหม่อันที่เป็นบล็อกอันนึง รูป Ender Pearl ก็คือเก็บ Ender Pearl ไว้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว กล่องนี้ก็เอา มันเอ่อหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ เอามันติดเพดานปะโถเอ้ยลืม นึกว่านึกว่ามันจะเออไปแล้วที่แท้ติดเพดานโอ้ย ลืมไปเลยเนี่ย นี่เก็บ เก็บ ก่อนที่เป็นยากก็เก็บไม้ไปด้วยเลยดีกว่า โอ้ย ไม่ต้องการไม่ใช่หรอกครับ ดิน มีแต่ดินอย่างเดียว บันดงบันไดก็เก็บไปด้วยเฮ้ย กล่องนี้เก็บไอเทมทั่วไป ลูกลูกสติ๊ก โอ้ยเก็บกันไกลทำไม โอเค ฐาน ก็อยู่ในหมวดรูปเหล็กนี้ เราเล่า โอเค เออเย้ เอาละครับ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไม่แน่อาจจะสร้างเสานี้เสร็จให้เลยก็ได้ครับ หรือว่าจะรอ ให้ผมออกจากโรงพยาบาลก่อนหรือ อะไร อย่างนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ